สวัสดีครับพบกับผมนะแสบอีกตามเคยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมางานประกวดปลากัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ชมรมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับมาที่ชมรมกันหน่อย นี่ทางเข้าชมรมนะครับเราก็จะมี นี่นะครับตัวแอลกอฮอล์ นะครับล้างมือก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าชมรมเราได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามารู้จักกับประธานชมรมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยุทธนาแสนเลืองเดชนะครับผมก็คือเราจัดตั้งชมรมเราขึ้นในที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อเป็นเกี่ยวกับสมาชิกต่างๆนะครับผู้ที่รักปลากัดผู้นิยมปลากัดนะครับรวมถึงผู้เพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ ซึ่งใน รัฐบาลนะครับได้ส่งเสริมให้เป็นสัตว์น้ำประจำชาตินะครับในปีพ.ศ.ปลายปี 62 นะครับผมแต่เรามาติดในช่วงโควิดซะก่อนทำให้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับปลากัดของเราเนี่ยก็คือในการ ประกวดเรื่องต่างๆนะครับไม่สามารถจะทำได้เรื่องการขนส่งต่างๆนะครับ แต่เราก็จัดการประกวดเป็นออนไลน์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมนะครับหรือนะครับผมให้กับผู้ที่นิยมประกาศต้องการที่จะส่งเข้าประกวดอะไรต่างๆโดยการทำออนไลน์กันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะจัดตั้งการประกวดเป็นตามสายพันธุ์ประกัดนะครับซึ่ง วิธีการประกวดหรือต่างๆเดี๋ยวผมจะให้น้าแสบนะครับเป็นผู้จะอธิบายนะครับแต่ขอตอนนี้ให้พบกับเจ้าของสถานที่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับท่านต่อไปมาพบกับเจ้าของสถานที่ที่ตั้งของชมรมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ
ครับผมสมเกียรตินะครับ เป็นผู้ชื่นชอบนิยมเลี้ยงปลากัดสวยงามชอบพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็เพาะไว้หลายๆสายนะครับ ตอนนี้ก็ทำ พวกกาแล็กซี่มุกทองนะฮะ แล้วก็กำลังทำอีกหลายสายพันธุ์แต่ช่วงนี้ประสบปัญหาโควิดก็เลยทำน้อยลงหน่อย นะฮะ โอเค
โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้ประธานนะครับประธานชมรมเราก็จะเป็นกรรมการตัดสินหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านก็คือจะเป็นผมนะครับเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับกฎกติกาและหลักเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ มาทางนี้เลยครับเชิญทางนี้ ส่วนหลักเกณฑ์การให้คะแนนนะครับก็คือ นี่นะครับก็จะมีรุ่นนะครับเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วก็ชื่อฟาร์มนะครับก็รหัสประจำตัวของปลานะครับส่วนหัวข้อการให้คะแนนคือ1ลักษณะทรงและสี50คะแนนก็คือทรงปลาสีปลาต้องตรงตามที่รุ่นนั้นส่งประกวด2ก็คือหางและชายน้ำหางเป็นยังไงชายน้ำเป็นยังไง นะครับ กระโดงและตะเกียบนะครับนี่คือหลักเกณฑ์การให้คะแนนของเรานะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับ ไปชมบรรยากาศการตัดสินไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ มาจาก The Last Beta ส่ง ปลากัดประกวดรุ่นนีโม่ งานประกวดปลากัดออนไลน์
สวัสดีครับ ชื่อฟาร์มป๋าเจมส์เบต้า ลงประกวดรุ่น นีโม่ งานประกวดออนไลน์สมาคมปลากัดสวยงาม จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ มาจาก The Last Beta ส่ง ประกวดรุ่นสีเดี่ยว งานประกวดปลากัดออนไลน์ของสมาคมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ ปลาตัวนี้เป็นขนาด 1.0 ไม่เกิน 1.3 แน่นอน จะส่งเข้าประกวดรุ่นจูเนียร์ มาในนามปุสุราชครับผม
สวัสดีครับ มาจากหล่มสักเบต้าฟาร์ม ส่งรุ่นจูเนียร์เข้าประกวดงานปลากัดออนไลน์ ของสมาคมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ โกบอยเบสต้าฟาร์ม ส่งปลาประกวดรุ่นแบ็กสตาร์ งานประกวดปลากัดออนไลน์ ของชมรมปลากัดสวยงาม จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ มาจากกลุ่มหล่มสักเบต้าฟาร์ม ส่งรุ่นแบ็กสตาร์เข้างานประกวดปลากัดออนไลน์ สมาคมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับพิสิทธิ์ชัยเบต้าฟาร์ม ส่งประกวดรุ่นมุกทอง งานประกวดสมาคม ของจังหวัด เพชรบูรณ์
สวัสดีครับ ชื่อฟาร์มเบต้าแฟมิลี่ ลงประกวด ปลากัดรุ่นสีเดี่ยว ลงประกวดงาน ประกวดปลากัดออนไลน์ครั้งที่1จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
สวัสดีครับ พิมนาราเบตต้า ส่งปลาเข้าประกวดรุ่นมุกทอง งานประกวดออนไลน์ จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ จากฟาร์มมิตรภาพฟาร์ม ลงประกวดรุ่นมุกทอง งานประกวดปลากัดออนไลน์ ชมรมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ จากฟาร์มมิตรภาพฟาร์ม ลงประกวดรุ่นมุกทองประเภททั่วไป งานประกวดปลากัดออนไลน์ ชมรมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ โกบอยเบต้าฟาร์ม ลงสมัครรุ่นจูเนียร์ งานประกวดปลากัดออนไลน์ของชมรมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ โกบอยเบสต้าฟาร์ม ส่งประกวดรุ่นจูเนียร์ งานประกวดปลากัดออนไลน์ของสมาคมปลากัดสวยงามจังหวัดเพชรบูรณ์